เปิดตัว แมกโนเลียค่ะวันนี้ค่ะรสชาติใหม่ค่ะเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ก็เป็นยังไงบ้างเหรอฮะก็เป็นการร่วมมือกันระหว่าง Magnolia แล้วก็ Hershey นะครับเป็นที่สุดของที่สุดของแต่ละแบรนด์พอเขามาร่วมมือกันเนี่ยก็รู้สึกว่าน่าสนใจแล้วก็น่าทานมากขึ้น
อืม
ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นความเข้มข้นของไอศกรีมจากแมกโนเลียแล้วเป็นความเข้มข้นของช็อกโกแลตจากเฮอร์ชี่ที่มาX
ฮะ
กันค่ะ ก็รู้สึกว่าเราก็จะได้รสชาติที่มีความกลมกล่อมหอมละมุนมาก
อืมได้ลองหรือยัง
เขาเรียกว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ของผู้บริโภคครับ
อืม
เห็นมีสองรสชาติด้วยมัน
ใช่ค่ะ
ใช่ฮะ
รู้สึกยังไงบ้างคะมันตอบโจทย์กับพวกเรายังไงบ้าง
ตอบโจทย์นะสำหรับผมผมชอบรสคลาสสิกฮะก็เป็นช็อกโกแลตกับวานิลาก็เป็นอะไรที่แบบลงตัวกันอยู่แล้วฮะพอได้ Hershey กับ Magnolia เนี่ยมาร่วมมือทำก็ มันเป็นประสบการณ์ที่แบบอย่างที่ผมบอกฮะว่าคุณภาพของสินค้ามันก็จะเพิ่มมากขึ้นนะ
ค่ะ โดยส่วนตัวด้วยความที่ไอศกรีมของแมกโนเลียหนูรู้สึกว่าเขามีความหอมหวานละมุนอยู่แล้ว แล้วพีก็เป็นแฟนของเฮอร์ชี่ตัวช็อกโกแลต cookie and cream ค่ะ พอเขาเอามาผสมกันแล้วเวลาเราเคี้ยวหนูรู้สึกว่าแบบมันได้กรุบกรุบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รสชาติเขาก็อร่อย
เปล่าพี่เห็นหางตามีคนบอกว่าละมุน
<laughs> เออแบบกินแล้วแบบ
ครับละมุนจริงครับ
หอม ใช่ค่ะ
ปกติเราชอบกินไอศครีมแบบช่วงเวลาไหนอะไรยังไงบ้างคะ
อุ้ยผมนะ ช่วงกลางวันตอนคืนผมก็ชอบกินฮะเวลาแบบวันว่างๆดูหนังหรืออะไรทำกิจกรรมอะไรผมก็จะชอบแบบหยิบไอศกรีมขึ้นมาทาน ครับ
ส่วนของพี่ <laughs> พี่กินได้ตลอดอยู่แล้วค่ะ <laughs>
จริงนะ
เพราะว่าหนูชอบทานแล้วโดยอากาศร้อนๆแบบนี้หนูรู้สึกว่า กินได้ตลอดเลยค่ะ
อืม
อ่ะอยากให้ฝากติดตามหน่อยค่ะสามารถซื้อได้ที่ไหนหรือว่าเราแบบว่าใครที่ชอบทานสาวกไอศครีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็ ครับผม ใครที่เป็นสาวกไอศกรีมนะฮะก็ฝาก Magnolia กับ Hershey ไว้ด้วยนะครับก็สามารถหาซื้อได้ที่ Magnolia ตู้เหลืองได้ทั่วประเทศเลยนะครับหรือว่าร้านค้าทั่วประเทศครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ค่ะก็สามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยค่ะ มี 2 รูปแบบนะคะ ก็จะเป็นแบบ stick แล้วก็เป็นแบบ cup ค่ะ ก็อยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนเลือกได้หมดเลย
ครับ
อืม อ่า ถามถึงงานวันนี้หน่อยทั้งคู่เป็นยังไงนะคะกลับมาออกอีเวนต์ด้วยกันอีกครั้ง
เกือบแล้วครับ
แฟนๆเยอะ
เกือบแล้วฮะ
อืม
เกือบอะไรคะ
เกือบไม่ได้จัดแล้วครับฝนต
<laughs>
กหนักมากแต่ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ
อืม
รู้สึกดีใจมากๆที่ได้มาเห็น บ้านฟ้ารวมตัวกันเยอะมากๆครับวันนี้
อืม อืม พี่แล้วคะ
หนูเหรอคะดีใจค่ะดีใจที่ฟ้าฝนเป็นใจทำให้งานวันนี้ได้เกิดขึ้นอย่างไม่มีอุปสรรคอะไรแล้วก็
อ่า ครับ
เป็นเรื่องราวดีๆที่วันนี้ได้แบบกลับมาเจอพี่ๆบ้านฟ้าบ้านพี่ก้าวแล้วก็บ้านพีทุกๆคนเลย
อืมอืม
ครับ
จากแบบ ความคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยมันได้แบบมาเจอกันแล้วก็แบบหายคิดถึง
อืมมีผลงานอะไรที่จะกำลังทำอยู่ไหมคะตอนนี้
ตอนนี้เหรอคะ
ขออุบไว้ก่อนครับ
อืมหน้าตามีพิรุธมาก
ผลงานส่วนตัวนะขออุบไว้ก่อนครับ
อ่ะ
ผลงานส่วนตัวหนูก็ขออุบไว้ก่อนเหมือนกัน
เออแล้วงานละครอะไรยังไง
หมายถึงคู่กันหรือว่าหมายถึงของ
อ่าของทั้งคู่เลย
อ่า
แสดงว่าแสดงว่า
ก็ฝากด้วยนะครับฝากผู้จัดด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ตอบคือมีพิรุธ
เปล่าเผื่อมีผู้จัดแบบว่าแวะมาเห็นแล้วก็อยากเพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับ
อืม อืมเคมีอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยหลายคนก็ชอบอะไรอย่างงี้ฝากผู้จัดนิดนึง
ใช่ ฮะ
อ่ะแล้วละครเดี่ยวของเราทั้งคู่อะค่ะตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว
อะไรนะครับ
ละครเดี่ยวทั้งคู่ไปถึงไหนแล้ว
ละครเดียวของผมเหรอก็มีคุยคุยไปบ้างครับที่แล้วก็มีทั้งที่ยังถ่ายไว้แล้วก็ใหม่ในอนาคต เดี๋ยวได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหรือว่ามี
อืม
fitting หรืออะไรเงี้ยก็จะมาแบบแจ้งอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆเลยครับ
อื ม
ค่ะส่วนของพีก็มีที่คุยคุยไว้ด้วยเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีที่รอ on air ชื่อเรื่องว่าแสงรักค่ะใช่ทางช่อง 3ค่ะ
อืม
ครับ
แล้วก็มีภาพยนตร์ชื่อ เขาชุมทองคะนองชุมโจรค่ะ on air ใน
ขออีกรอบ
ขอ
เขาชุมทองคะนองชุมโจรค่ะ on air ในแพลตฟอร์ม Netflix
อื
ครับ
มช่วงนี้เหมือนงานหนังจะเข้าพีค่อนข้างเยอะนะ
เข้ามาได้อีกค่ะ <laughs> เข้ามาได้อีกเลย
เหมาะนะน้องเหมาะกับภาพยนตร์มากเลยครับ
อืมแล้วตัวพี่ก้าวล่ะ
ผมก็เหมาะนะเหมาะนะ
พี่เก้า ยังเข้าได้อีกค่ะ
ครับผมยังเข้าได้อีกครับ
อืมถามถึงหนังที่ถ่ายด้วยกันทั้งคู่ไปถึงไหนแล้วคะ
ไปถึงไหนแล้วนะ
หนังตอนนี้หนังตาม follow ใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็มีคุยคุยกันอยู่ค่ะ วางแผนว่าจะ launch ออกมาเมื่อไหร่ยังไง
อืมถ่ายจบแล้ว
ถ่ายจบเรียบร้อย
อืมการันตีความหล่อแน่นอนสำหรับเรื่องนี้
ความหลอน
โอ้ โห
น่าจะออกแนวหลอนครับ
อืม
หลอนค่ะ
อืม
ครับ
รอดูได้เลย
อืม
เห็นว่าจะไปคานด้วยกันเร็วๆนี้เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วบ้างคะทั้งสองคน
อ่า เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วเหรอฮะก็ เพีย มีอัปเดตอะไรไหมฮะ
ตัวพี ตัวพีก็ มีเตรียมตัวไปหลายอย่างมากๆแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือเหลือแค่รวบรวมแพ็คของใดๆ แล้วก็เช็คความเรียบร้อย
อืม fitting ชุดหรือยังคะ
เรียบร้อยค่ะ
อืมมันทำให้หน่อยให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าจะเป็นแนวไหนยังไง
ชุดของพีก็ ค่อนข้างที่จะ ใกล้เคียงกับตัวพีนิดหน่อยเราอาจจะเขาเรียกว่าเหมือนใส่แล้วรู้สึกว่าใส่แล้วมั่นใจใส่แล้วเดินสบายเดินง่ายค่ะจะเป็น
อืม
feel นี้
อืม
จริงๆเรารู้สึกยังไงบ้างคะกับงานระดับโลกเลยที่แบบเป็นตัวแทนจากประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยไปร่วมงานค่ะ
โอ้โฮสำหรับผมนะครับสำหรับผมรู้สึกดีใจมากๆก็เป็นประสบการณ์อย่างที่เคยพูดไปหลายๆครั้งว่าสักครั้งหนึ่งเนี่ยพอเราทำงานในวงการเนี่ยพอเราได้ไปเดินผมก็รู้สึกว่า เออมันก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่ เออเราอยากจะสัมผัส แล้วก็เรื่องหลายๆอย่างนอกจากเป็นเทศกาลหนังแล้วเนี่ยมันก็ยังมีแบบว่าศิลปะทางด้านแบบแฟชั่นอะไรด้วยอะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกดีใจแล้วก็แบบว่า อยากไปมากๆเลยครับ
อันนี้เป็นคานครั้งแรกของทั้งคู่เลยไหม
มีเตรียมชุดให้มัน match กันไหมคะ มี match กันไหม
ครั้งแรกเลยค่ะ
ครั้งแรกเลย
match กันไหมนี่ต้องให้ทุกคนตัดสินครับ
อืม
ว่าทิศทางของชุดของเราสองคนเนี่ย จะถูกใจทุกคนไหมจะ match กันไหม
ไม่แล้ว
แสดงว่า
เราสองคนได้แชร์กันไหมส่งรูปให้ดูไหมอย่างงี้
ส่งค่ะมีการแชร์ค่ะ
มีช่วยกันเลือกไหม
แชร์ครับเพราะว่ามันก็จะมีแบบ
ให้ดูกัน
หลายชุดมากๆหลายสปอนเซอร์มากๆก็จะเป็น after party ด้วยจะเป็นแบบชุดเดิน red carpet ด้วยอะไรแบบเนี้ย
อืม
ครับ
หลายคนก็มองว่าเอ๊ะเป็นแบบครั้งนี้เป็นการ go inter เลยไหมคะสำหรับงานที่ถูกเชิญไปครั้งนี้
ฮะ โอ้โฮ Go Inter มากๆเลยครับก็ต้องขอบคุณทาง SLC TV ครับผมที่เชิญให้เราสองคนไป
เออเห็น photobook พี่เก้า launch
เป็นยังไงบ้างครับ
เป็นยังไงบ้างคะ feedback
อ๋อ รู้สึก ก็คือหมดครับหมดทั้งสติกเกอร์ทั้ง photobook ด้วยวันนั้นน้องก็ไปแบบว่าไปรับมอบด้วยกับตัวก็รู้สึกดีใจครับก็เป็นเล่มที่2แล้วเล่มที่2แล้วก็ในอนาคตเนี่ยถ้ามีเล่มที่3ที่4ก็ฝากทุกคนช่วยอุดหนุนแล้วก็ support ด้วยครับ
พี่พีรูปข้างในเป็นไงบ้าง
อะไรนะคะ
เราได้รับมอบมาแล้วรูปข้างในเป็นยังไงบ้าง
ดีมากค่ะ Mood and Tone ดีมากสวยมาก เสื้อส่งผมผมส่งหน้าหน้าส่งชุด location ส่งคนคนส่งภาพ
คนล่ะ อ๋อ นึกว่าคนส่งของ
เรียกว่าสวยสวยมากค่ะ
ครับ
ถูกใจ
ใช่
คอลเลกชันไหนเป็นพิเศษคะ
ปักหมุดหน้าไหน
โอ้มันเลือกยากมากๆค่ะเพราะว่าแต่ละรูปแต่ละภาพก็คือให้ mood and tone ที่แตกต่างกันไปแล้วก็มีเสน่ห์แตกต่างกันไป
ฮะ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ รู้เหรอเขาคุยอะไรกันอ่ะ
พี่ก้าว
อ๋อเหรอ
ถามน้องพีพี่ก้าวตัวจริงกับใน photobook คนไหนหล่อกันคะ
พีตอบดีๆนะพี
ก็ต้องตัวจริงสิคะ
ดีมากครับ
ยังไงยังไงเขาหล่อกว่า
ยังไง
photobook ยังไง
อ่ะพี่ก้าวจ่ายกี่บาทลูกอ่ะดี
หล่อหล่อหล่อทุกมุมหล่อทุกองศาค่ะใช่ดูดี
ดูดีดูดีดูดี ครับ
เออ พี่ก้าวใจหนักนะเนี่ย
ๆแล้วนอกจาก
อย่าลืมที่คุยกันไว้
โอเค
photobook ล่ะ จะมีอะไรออกมาให้แฟนๆได้ติดตามอีก
สำหรับผมเองเหรอฮะก็เร็วๆนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ตอนนี้ก็เป็นผลงานทางด้านวงการบันเทิงก่อนก็จะเป็นละครเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็อยากโฟกัสตรงนี้มากขึ้น
อ่า
ใช่
อย่าง photobook คู่นี่มีโอกาสไหม
มีโอกาสไหม มีโอกาสไหม
อุ๊ย
อ่า
ไง
แต่มีโอกาสไหมไม่รู้นะฮะแต่เท่าที่ได้ยินเสียงน่าจะมีคนรอเยอะอยู่ ครับ
เราจะตอบความการตอบรับนี้ยังไง
โอเค พร้อมค่ะ
ไว้ฝากผู้จัดที่อยากจะทำให้พวกเราสองคนหรือสปอนเซอร์ก็ฝากด้วยครับพร้อมฮะ
คือแบบมันจะเร็วๆนี้ไหมเพราะ
พร้อมครับ
fan meeting คู่กันไปแล้วอะไรอย่างนี้
มีคิดไว้บ้างไหม
ฝากติดตามฝากติดตามค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ร้อนเหรอฮะ มันอ้าวอะโทษทีครับ
เดี๋ยว insert ก่อนลูก เด็กๆ insert ก่อน อะไรลูก
ไม่มีอะไรครับ
เดี๋ยวพวกพี่เก็บให้ดีกว่า แล้วก็ถ่าย
ขอบคุณครับ
ค่อยๆค่อยๆแยกค่อยๆแยก
ถ่ายรูปคู่กันตรงกลางนะคะลูก
ขอบคุณนะคะ
เฮ้ยขวัญขวัญเยี่ยม ระวังนี่ก่อนไหม
ทางตรงกลางหมด
กดลงไปแล้ว
เก้า-พีพีกล้องนี้ลูกเก้า-พีพีกล้องนี้นะ เก้า-พีพีกล้องนี้ครับกล้องนี้นะหนึ่งสองสาม
รบกวนอันนี้นะคะ
ค่ะขอบคุณครับ
เก้า-พีพีครับดวงไฟมาเลยครับ ดวงไฟอะไร
เก้า-พีพีเก้า